ดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับโครงการนะครับส่งเสริมผลิตภาพนะครับและสุขภาวะองค์กรในวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ เอส เอ็ม อี Happy and Productive Workplace นะครับหรือว่าโครงการ แซบ นะครับวันนี้เราอยู่ในส่วนของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สองนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับขอให้ท่านพบกับนักสร้างสุขทุกท่านก่อนนะครับเชิญเลยครับ
สามสี่
เยี่ยมมากเชิญนั่งครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวเชิญให้คณะสร้างสุขในสถานประกอบการนะครับแนะนำตัวเองก่อนนะครับเชิญเลยครับ
ไว้ happy ครับผม
เงิน happy ครับ
นิ้ง happy ค่ะ อ่า happy ค่ะ ดาว happy ค่ะ
ต้า happy ครับ
ครับผมเอ่ออยากให้ท่านแนะนำนะครับท่านมาจากสถานประกอบการชื่อว่าอะไรครับผม
บริษัทสารัชมาร์เก็ตติ้งจำกัดค่ะ
ครับตั้งอยู่ที่ไหนครับ
หล่มเก่าเพชรบูรณ์เลยค่ะ
อ๋อครับผมเอ่อ
ตัวมะขามหวานค่ะ
ทำผลิตภัณฑ์ของบริษัททำเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นสินค้าแปรรูป เป็นตัวมะขาม
ครับ
ค่ะ เป็นตัวมะขาม เป็นจิ๊บจ้าเป็นอะไรค่ะ แล้วก็สินค้าหลักๆก็จะจำหน่ายในเซเว่น
ครับผมเอ่อรู้สึกยังไงครับกับการเข้าร่วมโครงการแซบเนี่ยครับผม
ก็โอเคครับเป็นเป็นโครงการที่ดีครับผมเป็นการเสริมเสริมสร้างสัมพันธ์ที่ดีทั้งในโรงงานกับกับกับพี่น้องโรงงานอื่นนะครับ
ให้แนวคิดเราด้วยในเรื่องของการปรับแล้วก็ปรับตัวเราเอง
ครับผม ครับ
ก็เอาไปปรับกับเพื่อนร่วมงานให้ทำงานกันดีด้วย
ครับ ครับเพื่อจะอยู่ยังไงให้มีความสุขใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับผมอ่ามาอบรมวันนี้อ่าสองสามวันเอ่อมาอบรมสองวันนะครับได้อะไรบ้างครับในมุมมองในการอบรมนะครับ
ก็ได้ความรู้ได้หลักในการทำงานหลายๆอย่าง
ได้ความรู้ ครับผม
เทคนิค
หลักการเขียนโครงการ
ครับ
ที่เราจะไปทำประยุกต์ใช้กับโรงงานของเรา
ครับเพราะว่าเวลาเราเกิดเอ่อมีความคิดสร้างสรรค์หรือว่าจะเสนอโครงการอะไรเนี่ยเราสามารถเสนอท่านผู้บริหารของสถานประกอบการได้ใช่ไหมครับผม
บางอย่างเป็นเส้นผมบางภูเขาที่เรามองไม่เห็นนะคะแต่พอมากิจกรรมนี้บางทีทำให้เรารู้จักมองเราไม่คิดบางทีไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเป็นปัญหาก็ไม่ใช่
ครับผมครับอ่าท่านเชื่อไหมครับว่าเอ่อในเรื่องในเมื่อคนเรามีความสุขในการทำงานแล้วนะครับจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเราดียิ่งขึ้น
เต็มร้อยเลยค่ะความเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมคิดว่าจะมุ่งมั่นตัวนี้ไปเอ่อพัฒนาหรือขับเคลื่อนต่อไปในองค์กรใช่ไหมครับ
กลับไปนี่เผยแพร่เลยค่ะ
แน่นอน แล้วก็
ครับผม
<laughs>
จะมีโครงการที่ว่าจะเร่งทำด้วย
ครับ
เกี่ยวกับ happy ทั้งแปด happy นะ
ครับ
ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลไปเลย
ครับผมก็จะได้คนในองค์กรก็จะได้มีทั้งความสุขแล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานยิ่งขึ้นไปครับ
ใช่
วันนี้ก็ขอขอบคุณ happy ทุกท่านด้วยนะครับก็ขอให้อ่า ทางคณะทำงานสร้างสุขได้หนังของชัยให้ดำเนินการได้สำเร็จนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ